อย่ามานั่งนึกว่าเวลานี้ไม่มีพระอรหันต์เวลานี้ไม่มีพระอริยเจ้าเวลานี้ไม่มีพระผู้ทรงฌาน พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกไว้ บอกไว้แต่เพียงว่าศาสนาของเราพันปีที่หนึ่งจะมีพระอรหันต์มากไปด้วยปฏิสัมภิทาญาณ พันปีที่สองจะมีพระอรหันต์มากไปด้วย อภิญญาหก พันปีที่สามจะมีพระอรหันต์มากไปด้วยวิชาสาม พันปีที่สี่จะมีพระอรหันต์มากไปด้วยสุขวิปัสสโก พันปีที่ห้าจะมีพระอริยเจ้ามากไปด้วยพระอนาคามี คำว่ามากหมายความพวกนี้มากแต่พวกอื่นก็ยังมีแต่น้อยไปหน่อย นี่ท่านบอกว่าอย่างนี้แต่มีคนบางคนมาเขียนบอกว่าเวลานี้พระอริยเจ้าไม่มีแล้วก็คนผู้เขียนเขาไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า เจ้าคนตาบอดไปคลำช้างมันจะรู้จักว่ารูปร่างหน้าตาของช้างเป็นยังไง ถ้าไปคลำขาช้างก็จะคิดว่าโอ้ช้างนี่เหมือนเสา ถ้าไปคลำคลำงวงช้างก็จะคิดว่าช้างเหมือนกับปลิง ไปคลำหางช้างก็คิดจะคิดว่าช้างนี่เหมือนกับไม้กวาด เว้นนั้นว่าคนตาบอดไม่มีโอกาสที่จะมีการรู้จักสภาพของช้างเป็นยังไง ข้อนี้ฉันใดแม้คนที่เขียนหนังสือไว้แบบนั้นก็เช่นเดียวกัน เขาเป็นคนที่ยังเมามันไปด้วยอำนาจของกิเลส และกลับมาพยากรณ์ศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ ว่าเวลานี้พระผู้ทรงฌานไม่มีแล้ว พระอริยเจ้าไม่มีแล้วก็ถอยหลังจากนี้ไปประมาณสามสิบปี เรายังมีพระอรหันต์ตามที่เล่าให้สู่ท่านกันฟัง ที่บอกว่าเป็นพระอรหันต์ก็เพราะว่าบันทึกของท่านเขียนไม่ว่าท่านมีจิตจุดเข้าถึงมรรคผานถึงจะได้ฟังต่อไปในวันหน้า ท่านยืนยันของท่านอย่างนั้นถ้าแล้วท่านไม่ได้เขียนหนังสือปฏิปทาของท่านเป็นผู้ค้าขายเอาสตังค์ เวลานี้ตัวท่านไปไหนแล้วก็ไม่รู้บังเอิญหลวงตาเฒ่าผู้นี้ ไปค้นไปคว้าไปหามาบังเอิญไปพบ ไปพบตำรับตำราหรือว่าวิชาที่ หนังสือที่ท่านบันทึกไว้ ยิ่งได้มีความเข้าใจว่าโอ๋หนอ นี่เราอาจจะเดินชนพระอรหันต์ตายไปกี่องค์แล้วก็ไม่ทราบ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเราเป็นคนตาบอดเราเป็นคนหูหนวก เราไม่มีความดีสม่ำเสมอกับท่านจึงไม่รู้ว่าท่านทรงคุณธรรมอะไร เมื่อเวลาที่พบกันท่านก็มีสภาวะเหมือนคนธรรมดาไม่เคยถือตัวถือตน ชอบอย่างเดียวคือการคุยกันด้านกุศลท่านชอบ ถ้าคุยเรื่องอกุศลท่านเงียบแสดงว่าท่านไม่ชอบแต่ว่าท่านก็ไม่ปฏิเสธ เราพูดไปท่านก็ยิ้มเรื่อยๆแสดงว่าท่านไม่เห็นด้วย เอามาคุยกันถึงปฏิปทาของท่านฟังกันมาตั้งแต่ต้นจำอะไรได้บ้าง ยึดถืออะไรของท่านไม่ได้บ้างเมื่อคืนที่แล้วว่ากันมา ท่านตีโป่งไปถึง สมาบัติแปด ก็นั่งเล่นสมาบัติแปดเล่นเป็นเพลินเข้าชั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหกห้าสามสองหนึ่ง แล้วก็หนึ่งสองห้าเจ็ดอะไรก็ว่าเลยสลับกันไปสลับกันมาท่านบอกมันเพลินดีเหลือเกิน จิตมีความสุข มีอารมณ์ชื่นบานท่านบอกว่าดีกว่าคุยกับชาวบ้านดีกว่าดูกับดีกว่าดูมหรสพ แต่อย่าลืมว่าจิตที่เข้าถึงสมาบัติแปดนั้นยังไม่ได้ทิพยจักขุญาณ และก็ยังไม่ได้อภิญญาหก ถ้าบังเอิญจะใช้สมาบัติแปดเป็นพื้นฐานแห่งการเจริญวิปัสสนาญาณ เวลาการที่เข้าถึงถึงความเป็นพระอรหันต์ไม่ยากอย่างช้าเจ็ดวัน ก็ขอโทษ อย่างเร็วเจ็ดวันอย่างช้าเจ็ดเดือน แต่ไม่ถึงเจ็ดปีแน่ เป็นนว่าท่านที่สมาทานเจริญพระกรรมฐานทรงสมาบัติแปดได้